มหาโพธิ
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่วัดป่าคลองกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับ ที่นี่เป็นวัดชื่อดังอันดับต้นๆของจังหวัดจันทบุรีนะครับแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สิ่งก่อสร้างที่เป็นวิจิตรงดงามเนี่ยมากมายนะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้นะครับก็มีพิธีศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งได้รับความสนใจจากพุทธศาสนิกชนจากทั่วประเทศนะครับมาร่วมงานเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งก็คือพิธีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับขึ้นประดิษฐานบนเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ครับ
นี่ก็เป็นบริเวณหน้าพระอุโบสถของวัดป่าคลองกุ้งนะครับก็มีพุทธศาสนิกชนทุกเพศทุกวัยนะครับมาร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้นะครับก็มีการ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับเข้าไปในบริเวณพระอุโบสถก่อนนะครับ โดยมี อย่างที่เห็นที่วางไว้บนศีรษะของพุทธศาสนิกชนนี่ก็คือพระไตรปิฎกนะครับหลังจากอยู่ภายในพระอุโบสถแล้วก็นำอัญเชิญออกมาแห่บริเวณรอบพระอุโบสถนะครับก็มีพระสงฆ์นั้นนำนะครับจะเห็นว่า ประชาชนที่มาร่วมงานก็ แต่งกายด้วยชุดนุ่งขาวห่มขาวนะครับซึ่งเป็นไปตามที่มีการรณรงค์กันนะครับก็บรรยากาศก็อบอุ่น แล้วก็เปี่ยมไปด้วยบุญบารมีนะครับ อันนี้ก็หลังจากแห่รอบพระอุโบสถเสร็จสิ้นนะครับก็มีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับมาอยู่ที่บริเวณหน้าพระเจดีย์ นะครับก็มีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากครับ
หลังจากแห่พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ไปรอบอุโบสถที่วัดป่าคลองกุ้งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการเตรียมนะครับที่จะอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ขึ้นประดิษฐานบนเจดีย์นะครับ ซึ่งเป็นเจดีย์ที่สร้างขึ้นมาเฉพาะนะครับ เพราะว่าพระบรมสารีริกธาตุที่วัดป่าคลองกุ้งแห่งนี้นะครับ ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระสังฆราชนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีความวิจิตรอลังการอย่างมากนะครับ ซึ่งอย่างที่เห็นนี่เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเหมือนกันนะครับ ที่ได้มาร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์ในระยะใกล้ชิดขนาดนี้นะครับ นี่คือการ บรรจุนะครับ มีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ เพื่อเตรียมที่จะอัญเชิญนะครับ ก็จะมีพระอาจารย์ชั้นผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็พุทธศาสนิกชนนั้น แวดล้อมอยู่บริเวณนี้เนี่ยโอ้โหนับพันคนนะครับ ถือว่าเป็นพิธีที่ หาชมได้ยากนะครับ แล้วก็นานๆจะมีให้เห็นสักหนึ่งครั้งนะครับ
ก็หลังจากแห่เสร็จสิ้นนะครับ ก็มีการนำพระบรมสารีริกธาตุนั้นมาจัดวางรูปแบบนะครับ ให้มีความเหมาะสมนะครับ ก่อนที่จะอัญเชิญขึ้นสู่ยอดพระเจดีย์พระพุทธมหาเจดีย์จันทบุรีศรีนพรัตน์นะครับ นี่ก็ ประชาชนเยอะจริงๆนะครับนี่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็ท่าน พระอาจารย์เข้มนะครับ จิตตธรรมโมท่านเจ้าวาดวัดป่าคลองกุ้งนะครับ พร้อมด้วยท่านประธานกกต.ประจำจังหวัดจันทบุรีนะครับ ท่านเดชาจันทกิจก็ร่วมบุญร่วมกุศลในครั้งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะวางไว้บริเวณพุ่มพานพิธีแห่งนี้นะครับ แล้วก็จะมีการ ชักรอกขึ้นไปนะครับ ที่บริเวณยอดพระพุทธมหาเจดีย์จันทบุรีศรีนพรัตน์นะครับ ช่วงนี้บรรยากาศก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ แต่ว่าก็เป็นที่อัศจรรย์นะครับ ไม่มีฝนตกลงมานะครับ ก็ในระหว่างพิธีการชักรอกก็มีการ สวดมนต์นะครับ เพื่อเจริญภาวนานะครับ ประชาชนก็โอ้โหบรรยากาศผมไปอยู่ในงานแล้วรู้สึกขนลุกจริงๆนะครับขนลุกด้วยแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนนะครับ แล้วก็บรรยากาศนั้นเหมือนฟ้าฝนเนี่ยเป็นใจนะครับมีคนจะได้เห็นเยอะจริงๆนะครับเรามีการต่อสายสิญจน์นะครับ ทุกคนก็จะได้มีส่วนร่วมในการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุครั้งนี้นะครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่ภายในเจดีย์นะครับ ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ที่เห็นด้านหลังนั้นเป็นองค์จำลองนะครับ
ก็องค์จริงเหมือนกันครับ
องค์
แต่ว่าจำลอง บรรจุก่อนครับ เอาไว้ที่ก่อนนะครับ มันก็องค์จริงทั้งนั้นนะครับ
ครับ
ที่จุบรรปัจเวลานี้หมายความว่ายอดพระมหาเจดีย์หรือว่าเจดีย์ที่สูงที่สุดในจังหวัดจันทบุรีนะครับ ครับ
ก็คือจะมีอยู่2ส่วนนะครับก็คือส่วนที่อยู่บน
ครับผม ครับ
สุดยอดเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ส่วนที่อยู่ณตรงนี้ที่เรามองเห็นนะครับ
ครับครับอันนี้สำหรับที่ว่าญาติโยมได้กราบไหว้ที่ว่าใกล้ชิดที่สุดพระบรมสารีริกธาตุนะครับ
อันนี้คือลุงศักดิ์นะครับเป็นคนที่ทำงานที่วัดป่าคลองกุ้งแห่งนี้นะครับ
ครับผม
พระบรมสารีริกธาตุนี้มีความสำคัญยังไงครับที่วัดป่าคลองกุ้งที่นี่
ก็ ทางศาสนาก็ถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่ของวัดป่าคลองกุ้งนะครับ ถือว่าตัวผมเองก็ถือว่าเป็นความยิ่งใหญ่ที่สัมผัสแต่ตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากว่าญาติโยมที่ศรัทธาก็ถือว่ากราบไหว้พระพุทธรูปทุกองค์แล้วก็พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ถือเป็นความสำคัญของวัดป่านะครับ
คือได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระสังฆราชมาด้วย
ใช่ครับ พระโชคชัยคนจะไปรับมาครับที่ผมจำได้นะครับ ครับผม
นี่ก็คือการพิธีการสวดชยันโต
ครับ
นะครับสวดเพื่อวัตถุประสงค์ครับ
พระสงฆ์ก็อย่างว่านะครับพุทธศาสนาของคนไทยเราก็คือศาสนาพุทธนะครับก็ถือว่าการว่าชยันโตก็เป็นความยิ่งใหญ่ของไม่ว่าจะเป็นประพรมน้ำมนต์หรือว่าเป็นพิธีการต่างๆของสงฆ์นะครับ ถือว่าเป็นการประพรมน้ำมนต์อะไรต่างๆเนี่ยครับก็ชยันโตเนี่ยถือว่าสำเร็จไปอีกขั้นตอนหนึ่งของพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ทางพิธีสงฆ์ต่างๆนี่ก็จะสวด พร้อมกับอะไรให้คือพูดง่ายๆว่ารับพรจากพระคุณเจ้าต่างๆนะครับ ตอนที่เราเอาพระบรมสารีริกธาตุขึ้นไปก็พระก็ชยันโตไปแล้วนะครับ ครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่นี้แหละครับ
ก็คือพระบรมสารีริกธาตุก็คือจะ บรรจุอยู่ณเจดีย์แห่งนี้สูงที่สุดในจังหวัดจันทบุรี
ก็คงจะเป็นแบบนั้นแหละครับ <laughs> ถ้าไม่มีภูเขาอย่างอื่นมาเพิ่มเติมก็คงจะสูงที่สุดนะครับ เท่าที่ผมสัมผัสมานะครับ
หลังจากสวดชยันโตเสร็จสิ้นนะครับท่านพระภาวนาปัญญาวิสุทธิ์หรือว่าพระอาจารย์เข้มนะครับเจ้าวาดวัดป่าคลองกุ้งก็พร้อมด้วยท่านวิชิตชาติไพศิษฐ์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีก็ได้เตรียมที่จะอัญเชิญพานพุ่มเงินพุ่มทองนะครับขึ้นไป ประดิษฐานบนยอดพระพุทธมหาเจดีย์จันทบุรีศรีนพรัตน์นะครับเพื่ออยู่คู่กับพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ก็ ประชาชนนี่ คึกคักตั้งแต่ช่วงเช้านะครับตลอดทั้งวันนั้นเต็มไปด้วยแรงศรัทธานะครับนี่ก็ พระประคองปริปุณโญนะครับท่านผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไทยพุทธคยานะครับจากประเทศอินเดียนะครับมาร่วมช่วยงานในครั้งนี้แล้วก็เป็นผู้อัญเชิญพานพุ่มเงินพุ่มทองครับ
ครับหลังจากทำพิธีสวดชยันโตเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ พิธีการด้านนอกนะครับก็จะเป็นการร่วมกันเวียนเทียนนะครับรอบพระเจดีย์นะครับเพื่อเสริมความสิริมงคลแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์ของพิธีครั้งนี้นะครับ ซึ่ง ถือเป็นพิธีที่ เนื่องในโอกาสครบรอบนะครับ 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะครับ พุทธชยันตีนะครับ เป็นการครบรอบวันแห่งชัยชนะของพระพุทธเจ้านะครับ ยิ่งใหญ่นะครับ ตลอดชั่วอายุคนนะครับของเรารุ่นปัจจุบันนี้นะครับ ก็น่าจะได้ร่วมพิธีนี้เพียงครั้งเดียวนะครับ เพราะว่างานจะจัดยิ่งใหญ่อย่างนี้นะครับ ก็คงอีก 100 ปีข้างหน้านะครับ ซึ่งเชื่อว่าพวกเราส่วนใหญ่ก็คงจะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ครับตอนนี้ผมอยู่กับพระอาจารย์ประคองนะครับ ซึ่งจำพรรษาอยู่ที่วัดไทยพุทธคยานะครับ รักษาการเจ้าอาวาส ที่ประเทศอินเดียนะครับ วันนี้ก็มาช่วยงานที่วัดป่าคลองกุ้งนะครับ รวมถึงพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้นะครับ พระอาจารย์ครับ พระบรมสารีริกธาตุนี่มีความสำคัญยังไงบ้างครับ
พระบรมสารีริกธาตุนี้ หลังจากที่วันเพ็ญเดือน 6พระ สัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จทำดับขันธปรินิพพานนั้น หลังจากนั้นล่วงมาอีกเป็นเวลา7 วัน คือวันอัฐมีบูชาวันเพ็ญ เดือน 6แรม 8 ค่ำ ถวายพระเพลิงพระพุทธสิริระของพระบาทพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีโทนพราหมณ์แบ่งพระบรมสารีริกธาตุให้ชาวกษัตริย์ ทั้งหลายแห่งเมืองทั้งหลายแห่งมคธรัฐแห่งทั้งหลาย พระบรมสารีริกธาตุของพระ ผู้มีพระภาคเจ้านั้น เสด็จมาถึงประเทศไทย ได้มา อัญเชิญอยู่ที่ สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช สังฆปรินายกของประเทศไทย ได้ประทานมอบให้ แด่พระภาวนาปัญญาวิสุทธิ์เจ้าอาวาสวัดป่าคลองกุ้ง หรือท่านพ่อของเราชาวจันทร์ ที่ได้ขนานนามท่านว่าท่านพ่อเทพเจ้าแห่งเมตตาแห่งภาคตะวันออก โดยพระบรมสารีริกธาตุวันนี้บรรจุเป็นพุทธบูชา ที่เจดีย์ พระมหาพุทธเจดีย์จันทบุรีศรีนพรัตน์ ขอให้ญาติโยมทั้งหลายได้มาร่วมอนุโมทนาบุญพร้อมกันเถิด
พระอาจารย์ครับ การ มาสักการะพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยจะช่วยเสริมบุญบารมีเรายังไงบ้างครับพระอาจารย์ครับ
เสริมบารมี พระตถาคตเจ้าท่านตรัสว่า อานนท์อานนท์อานนท์ พุทธบริษัทสี่เมื่อหัวระลึกถึงเราตถาคต ยังมาที่สถาตถาคตเจ้า พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าของเรานั้น ถึงจะตายเพราะกายแตกสุคติเป็นที่หวัง ประตูนรกปิดญาติโยมทั้งหลายมีแต่ประตูสวรรค์เปิดอ้ารับสำหรับสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านที่มาสักการะบูชายังพระบรมสารีริกธาตุของ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราขอเจริญพร
ครับ พระอาจารย์ครับแล้วสำหรับท่านที่อาจจะไม่สะดวกที่จะมาทำบุญตักบาตรที่วัดเนี่ยมีคำแนะนำที่ว่าจะปฏิบัติตนเป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยอยู่ภายนอกวัดเนี่ยจะทำอะไรได้บ้างครับพระอาจารย์ครับ
ขอเจริญเพลินขอเจริญพรบัดนี้วัดป่าคลองกุ้งเปิดการสาธยายพระไตรปิฎกตั้งแต่วันที่ 28 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 12 มิถุนายนคือวันอัฐมีบูชาวันถวายเพลิงพระเพลิงของพระพุทธเจ้านั้น ขอเชิญบรรดาญาติโยมทุกท่านเข้ามายังวัดป่าคลองกุ้งถ้าท่านไหนไม่ได้มาได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้ยกมือขึ้นตั้งจิตอธิษฐานสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิอันนี้ก็ได้บุญกุศลเท่ากันเท่ากันเท่ากันเพราะจิตเราบริสุทธิ์ขอเจริญพร
ครับก็ ท้ายนี้นะครับอยากให้พระอาจารย์นะครับฝากถึงพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศที่กำลังรับชมอยู่ในการปฏิบัติตนในการเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีครับพระอาจารย์ครับ
ขอเจริญพรท่านสาธุชนคนมีบุญทั้งหลายเราเกิดมาเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนาแล้วเราจะฟังพระธรรมสัจธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเพื่อจะข้ามแห่งองค์โอคะสงสารข้ามจากทุกข์ ข้ามจากทุกข์ทั้งปวงข้ามจากทุกข์ทั้งปวงขอเจริญพรญาติโยมเข้ามาเถิดอย่าลังเลเลย ตถาคตเจ้านั้นก่อนดับขันธปรินิพพานทรงตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์อานนท์อานนท์ยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดพุทธศาสนิกชนทั่วโลกชาวพุทธทั่วโลกขอให้ท่านญาติโยมทั้งหลายอย่าประมาทในธรรมเลยขอเจริญพร
ครับตอนนี้ผมอยู่ภายในพระอุโบสถของวัดป่าคลองกุ้งนะครับซึ่งเป็นพระอุโบสถที่มีความสวยงามนะครับแล้วก็เข้ามาก็ได้รู้สึกถึงความศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ความอลังการในอุโบสถแห่งนี้นะครับซึ่งนี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่มีพุทธศาสนิกชนนะครับมาร่วมบวชชีพราหมณ์นะครับแล้วก็มาไหว้พระในอุโบสถหลังนี้นะครับก็ถือเป็นตัวอย่างนะครับของคนรุ่นใหม่ที่ หาเวลานะครับมาปฏิบัติธรรมนะครับนี่มาจากอำเภออะไรครับ
อันนี้เขาคิชฌกูฏค่ะ
เขาที่กุดอันนี้คือมาด้วยกันทั้งหมด
มาด้วยกันแต่ต่างที่ค่ะ
อ๋อมาจากต่างที่แต่ว่ามารู้จักกัน
ค่ะ
จากกันใช่ค่ะ
ครับอ๋อ มาปฏิบัติธรรมมาบวชชีพราหมณ์เนี่ยบ่อยไหมครับ
ก็บ่อยครั้งเหมือนกันถ้ามีโอกาส
ครับ บ่อยไหมครับ
ครั้งนี้ครั้งแรกค่ะ
ครั้งนี้ครั้งแรกโอ้ดีเลยอันนี้
ก็อันนี้มาครั้งที่2ค่ะ
ครั้งที่สอง
ค่ะ
นะครับ ครั้งแรกมาแสดงว่าเรารู้สึกประทับใจ
ก็ พอดีว่าช่วงนั้นมีตรงกับวันมาฆบูชา
ครับ
ก็เลยมาแล้วก็ครั้งเนี้ยเป็นวิสาขะก็มาอีกครั้งหนึ่ง มาตรง
มาบวชชีพราหมณ์เนี่ย เรามาบวชชีพราหมณ์เนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างกิจวัตรประจำวัน
คือเช้าก็คือ เหมือนพระทั่วๆไปก็คือต้องสวดมนต์เช้าเย็นปฏิบัติธรรมแล้วก็ถือศีลเหมือนกันถือศีล8 ของเราจะเป็นศีล8
ครับ ครับ
ก็คือถือศีลปกติ เหมือนกับ ทั่วๆไปก็คือทำวัดเช้าเย็น ค่ะ
แล้วเราเพิ่งมาครั้งนี้ครั้งที่สองครั้งแรกที่มาตอนนั้น รู้สึกยังไงทำไมถึงตัดสินใจมาบวชชีพราหมณ์
ก็พอดีก็อยากลองมาด้วย
ครับ
เราไม่เคยไงเราไม่เคยเข้ามาสัมผัสกับเรื่องพวกนี้ปกติก็แค่มาทำบุญแล้วก็กลับทีนี้เราได้มีโอกาสก็เลยเข้ามา
ครับ
ค่ะ
แล้วเป็นไงครับได้มาร่วมบวชชีพราหมณ์
ก็ดีค่ะ ก็สงบดีแล้วก็มันก็ทำให้เหมือนมีกำลังใจในการทำงานต่อไปแล้วก็แบบว่า มันชีวิตประจำวันก็ดีขึ้นคือเราก็มีสติมีสมาธิมากขึ้น ค่ะในการดำรงชีวิตทั่วๆไป
ครับก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของประชาชนนะครับแล้วก็ เยาวชนนะครับที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนานะครับก็ขอให้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับขอบคุณครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกจุดหนึ่งนะครับภายในวัดป่าคลองกุ้งนะครับก็คือพระพุทธปรินิพพานนะครับ ไม้ตะเคียนทองนะครับอายุ1,000 ปีใช่ไหมครับลุงพงศ์
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเป็นไม้พันปีรู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดจะมาทางจากจังหวัดสระแก้วนะครับ เป็นองค์ที่สองในที่ว่าผ่านใน วัดป่าคลองกุ้งองค์แรกก็รู้สึกจะมาพักที่วัดป่าคลองกุ้งแต่ประจำที่วัดอโศการามคือวัดท่านพ่อลีเหมือนกันนะครับ เป็นสาขาของต่อจากวัดป่าคลองกุ้งไปนะครับองค์นี้ก็เป็นตรงที่สองที่ว่า มาประจำอยู่ที่วัดป่าคลองกุ้งนะครับเป็นไม้ตะเคียนแท้ๆนะครับฝังอยู่ในแม่น้ำนะครับที่โยมท่านไปขุดเจอมาแล้วก็ท่านพ่อท่าน ปรารภว่าเห็นองค์นั้นแล้วอยากได้ไม้ เป็นไม้ตะเคียนบรรทำพระนอนเนี่ยนะครับ แล้วก็พระนอนนี่ก็เท่าที่ผมจำไม่ผิดนะครับ มาช่วงที่ปิดทองหรือว่าฝังลูกนิมิตนะครับของวัดป่าคลองกุ้งนะครับ เมื่อประมาณปี ที่2 ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็รู้สึกว่าโยมก็ศรัทธาในพระไม้อันนี้มากนะครับรู้สึกว่าเป็นไม้ตะเคียนทองแท้ๆนะครับ มันก็ไม่มีอะไรอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดป่าต่อไปก็เป็นคู่บ้านคู่เมืองหรือคู่วัดป่าต่อไปนะครับ คือไม้เป็นไม้ตะเคียนเนี่ยก็หายากเลยครับเดี๋ยวนี้นะครับ
คืออายุพันปีมีความใหญ่มากนะครับ จะเห็นว่าอันนี้คือไม้ท่อนเดียวแล้วมาแกะสลัก
ไม้ท่อนเดียวนะครับไม้ท่อนเดียวอาจจะมีปะไปก็เป็นบางส่วนนะครับแต่เป็นไม้ต้นเดียวนะครับเท่าที่ผมสังเกตดูจากที่ช่างเขามาตกแต่งเนี่ยนะครับ พอยังมีตอไม้อันที่อยู่ทางด้านนู้นนะตอมันจริงๆทางนู้นนะครับ ครับ
อ๋อคือเราได้มาเนี่ยเป็นไม้อยู่ในแม่น้ำ
ครับครับ
ฝังอยู่เป็นพันปี
ที่เขาใช่ใช่ ครับผม
นะครับ แล้วก็อาจจะด้วยเดชบุญหรือว่าอานุภาพอะไรก็ตามเนี่ย
นั่น
ลอยขึ้นมาทำให้มีผู้เห็นแล้วก็นำมาถวายหลวงพ่อแล้วก็เลยนำมาแกะสลัก
ครับ ครับครับแกะเป็นรูปพระนอนเลยนะครับก่อนจะเดินทางจากจุดนั้นมาถึงจุดนี้นะครับ แล้วก็มากราบไหว้บูชาเชิญอัญเชิญพระนอนอันนี้ลงที่หน้าพระ ที่หน้าโบสถ์ของวัดป่าคลองกุ้งก่อนจะมาประดิษฐานที่ถาวรตรงนี้แหละครับ หน้าวิหารท่านพ่อลีธรรมทโลเนี่ยครับ
ทำไมต้องเป็นพระพุทธปรินิพพานครับ
ก็ท่านพ่อท่านคงจะ นิมิตหรือยังไงเนี่ยหรือว่าถ้าไปทำอย่างอื่นมันก็คงจะเสียเนื้อไม้มากเพราะว่าท่านเป็นคนรักต้นไม้แล้วก็รักไม้เป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วนะครับ อย่างต้นไม้ในวัดต่างๆเนี่ยท่านก็จะปลูกทุกปีนะครับ แต่ว่าคนที่บูรณะตรงนี้มันก็มีน้อยนะครับคือว่าบุคลากรของเรามีไม่มากนะครับก็ผมเองก็ช่วยๆไปอีกตอนหนึ่งยามที่ผมว่าง หน้าแล้งก็มาให้น้ำต้นไม้มั่งอะไรต่างๆก็ดูแลเครื่องสูบน้ำมั่งอะไรครับ
คือท่านพ่อลีนั้นคือเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าคลองกุ้งนะครับซึ่งถือเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับของจังหวัดจันทบุรีแล้วก็ของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ
ครับผม ครับครับ
ซึ่งปัจจุบันก็ยังคงมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย มากราบไหว้สักการะนะครับรูปปั้นของท่านพ่อลีซึ่งอยู่ทางด้านนู้น
ครับผม
ฝั่งตรงข้ามกับพระพุทธปรินิพพานนะครับเดี๋ยวลุงพาผมไปชม
ครับครับ ครับผม ได้ครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าวิหารนะครับ ท่านพ่อลีธรรมทโลนะครับ ท่านอดีตเจ้าอาวาสแล้วก็เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ ของวัดป่าคลองกุ้งนะครับ ปัจจุบันนี้มีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมากราบไหว้ที่วิหารแห่งนี้เยอะไหมครับ
ก็เยอะนะครับ โยมก็มีสมมติอย่างเป็นในตัวเมืองจันทบุรีเนี่ยร้านทองอะไรต่างๆหรือว่าคนที่ทำมาค้าขายนะครับเท่าที่ผมทราบนะครับผมเองก็มาทีหลังนะครับแต่ว่าเท่าที่ทราบก็ถือว่าปีลูกศิษย์ลูกหาในตัวเมืองจันทบุรีนี่มากเป็นอันดับหนึ่งเหมือนกันนะครับว่าเป็นศิษย์ท่านพ่อลีธรรมทโลเนี่ยครับคือแต่ก่อนเขาจะเรียกว่าท่านพ่อท่านพ่อกันนะครับเขาไม่เรียกท่านพ่อลีเขาเรียกท่านพ่อนะครับก็เหมือนองค์ปัจจุบันท่านพระครูเขมกรเดี๋ยวนี้ก็เป็นพระครู ภาวนาปัญญาพระภาวนาปัญญาวิสุทธิ์นะครับ แล้วก็การก่อตั้งเท่าที่ผมทราบที่นี่ก็จะไปก่อตั้งครั้งแรกหรือว่าเป็นเจ้าวาดครั้งแรกของวัดป่าคลองกุ้งสำหรับท่านพ่อลีธรรมทโลนะครับ ผมเองก็เคารพท่าน เป็นคนหนึ่งเหมือนกัน นะครับไม่ว่าจะออกรถออกลาไปไหนก็ต้องกราบไหว้ท่านเป็นอันดับแรกนะครับ คือผมนับถือมากนะครับ
ความยิ่งใหญ่ของท่านพ่อลีแล้วก็แรงศรัทธาที่ลูกศิษย์ลูกหามีต่อท่านพ่อลีนั้นมากน้อยแค่ไหนครับ
ตัวผมเองผมว่าสัมผัสมาทีหลังก็จริงแต่ว่ามากนะครับเท่าที่กระแสที่ว่าผมไปต่างๆในตัวเมืองจันทบุรีหรือว่าจะเป็นชานเมืองอะไรต่างๆเนี่ยผมรู้ว่ากระแสของท่านนี่หรือบารมีของท่านเนี่ยจะแรงมากนะครับ มีคนเคารพนับถือท่านมากนะครับ
ก็คือที่วิหารแห่งนี้นะครับก็จะมี รูปเหมือนท่านพ่อลีนะครับก็ให้ ลูกศิษย์ลูกหานั้นมา กราบไหว้แล้วก็มาปิดทองก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับครับครับคือทุกวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าเทศกาลต่างๆเนี่ยวิหารท่านพ่ออันนี้ก็ถือว่า เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันหนึ่งนะครับสำหรับในจันทบุรีเนี่ยครับ มีคนมากราบไหว้ขอพรจากท่านเยอะเสาร์อาทิตย์ก็มีคนมาหลากหลายด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเทศกาลต่างๆหรือว่าจะเป็นวันพระธรรมดานะครับถือว่าโอเคผมเองก็ถือว่าโอเคนะครับมีคนเคารพนับถือมากนะครับ
ก็สุดท้ายนะครับอยากฝากให้ลุงพงษ์นะครับฝากบอกประชาชนลุงศักดิ์นะครับ ที่วัดป่าแห่งนี้มีอะไรดีๆที่จะมาสามารถสักการะบูชาหรือมาร่วมบุญกันได้บ้างครับ
ก็มีท่านพ่อลีพระนอนนะครับแล้วก็มีพระพุทธเมตตา พระโสธร พระวัดไร่ขิงแล้วก็อีกหลายๆองค์อยู่ใน เจดีย์นะครับ สามารถที่จะมา กราบไหว้บูชาได้ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือในจันทบุรีนะครับขอบคุณมากครับ
ครับวัดป่าคลองกุ้งที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีแห่งนี้นะครับก็ถือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีสถาปัตยกรรมที่มีความวิจิตรอลังการสวยงามเนี่ยมากมายนะครับก็ขอเชิญชวนประชาชนชาวไทยทั่วประเทศนะครับมาร่วมทำบุญมาร่วมกุศลที่วัดป่าคลองกุ้งแห่งนี้นะครับ ขณะเดียวกันก็ในส่วนของคนที่ไม่สะดวกที่จะไปที่วัดใกล้บ้านหรือว่าวัดที่ไหนนะครับก็ พระคุณเจ้านะครับบอกว่าเราทำบุญเราประพฤติดีเราปฏิบัติตนดีนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการสืบทอดพระพุทธศาสนาแล้วนะครับดังคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่า ทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์สวัสดีครับ